สวัสดีจ้าทุกคน คลิปนี้แต้วจะพามาทำเส้นข้าวเปียกหรือว่าเส้นก๋วยจั๊บเส้นสด เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยจ้า ใส่แป้งข้าวเจ้ากับแป้งมันผสมกัน ตักแป้งแบ่งใส่ถ้วยไว้ถ้าโรยเป็นแป้งนวลจ้า หลังจากนั้นใส่น้ำร้อนลงไป ค่อยๆเทลงไปจ้าพี่น้อง เทลงไปแล้วก็ใส่ช้อนผสมจ้า เพราะว่าของเราต้องใส่น้ำร้อนจัดในการคั้นแป้งจ้า ส่วนผสมมื้อนี้มีแป้งข้าวเจ้า 300 กรัม แป้งมัน 300 กรัม น้ำร้อนประมาณ 520 ml จ้าพี่น้อง เฮาค่อยๆทยอยเทลงไป หลังจากนั้นแป้งเฮาอุ่น เฮาก็เริ่มคั้นแป้งได้เลยจ้า คั้นไปนวดไปจนแป้งเนียนดีจ้าพี่น้อง แป้งแต่ละยี่ห้อเพิ่นจะความชื้นบ่เท่ากันจ้า บางเทื่อถ้าแป้งเฮาแห้งเกินไปเฮาก็เติมน้ำร้อนนิดนึงจ้า แต่ว่าถ้าแป้งเฮาเหลวเกินไปเฮาก็สามารถเติมแป้งข้าวเจ้ากับแป้งมันในส่วนเท่าๆกันเติมลงไปได้จ้า แต้วก็จะคั้นจะนวดให้ได้แป้งเนียนประมาณนี้จ้า หลังจากนั้นแต้วก็จะมาตัดแบ่งแป้งให้ได้ประมาณ 8 ก้อนจ้าพี่น้อง เฮาก็กะเอาบ่น้ำหนักเท่ากันก็ได้จ้า นี่จ้า เฮาจะได้เป็นก้อนประมาณนี้จ้า รวมทั้งหมดได้ 8 ก้อนจ้าสูตรนี้ หลังจากนั้นแต้วก็จะมาวางพักไว้ใส่ผ้าปิดไว้บ่ให้แป้งเพิ่นแห้ง คลึงแป้งแบบนี้จ้า คลึงให้เป็นแผ่นเนียนๆ เฮาก็พับ 3 จ้า พับเข้าไป แล้วก็คลึงอีกรอบ เฮาจะพับคลึงแป้งกี่รอบก็ได้จ้า แล้วแต่เฮาเบิ่งเฮากะเอาความเนียนของแป้งจ้า แต้วก็จะพับคลึงอยู่ประมาณ 2-3 รอบจ้าพี่น้อง หลังจากนั้นแต้วก็จะคลึงแป้งให้เป็นรูปสี่เหลี่ยม แป้งบางๆ ความบางความหนาก็แล้วแต่ความชอบส่วนตัวของเฮาเลยเด้อจ้า ถ้าเฮามักแป้งบางเฮาก็จะคลึงให้เพิ่นแผ่นใหญ่ๆจักหน่อยจ้า เฮ็ดให้เป็นแป้งบางๆ ประมาณนี้จ้า ถ้ารู้สึกว่าแป้งเฮาเหนียวๆนิดนึง เฮาก็สามารถใส่แป้งที่เฮาแบ่งไว้จ้ามาโรย นี่จ้า แต้วก็จะเฮ็ดได้ทั้งหมด 8 แผ่นจ้า หลังจากนั้นแต้วก็จะมาตัดให้เป็นเส้นจ้าพี่น้อง เฮาตัดขอบออกก่อนจ้า ตัดขอบสี่ด้านออกไป หลังจากที่เฮาตัดขอบแป้งเสร็จแล้วจ้า หลังจากนั้นเฮาจะมาตัดเป็นเส้นก๋วยจั๊บจ้า นี่จ้า เฮาจะตัดความกว้างความหนาแล้วแต่เฮามักเลยจ้า บางคนเพิ่นก็มักเส้นสั้นๆ อ้วนๆ บางคนเพิ่นก็มักเส้นน้อยๆ ยาวๆ แล้วแต่ความชอบเลยจ้า ค่อยๆตัดไปเป็นเส้นแบบนี้จนแป้งหมดจ้า เป็นเส้นก๋วยจั๊บทำเองง่ายๆเนาะจ้าพี่น้อง บ่ได้ใส่เครื่องนวดเฮาก็เฮ็ดกินได้จ้า นี่จ้า เฮาก็มาวางเรียงกันประมาณนี้ ได้เส้นสวยๆเลยจ้าพี่น้อง
นี่ครับพี่น้อง ดูพี่น้องแม่เต้าทำก๋วยจั๊บ
อลันอยากกินไหม
กิน
ว้าว
อ่า
เอา บ๊ายบายพี่น้องหน่อยครับ
บ๊ายบายพี่น้อง
หลังจากที่เฮาทำเส้นก๋วยจั๊บเสร็จแล้วจ้า ต้มน้ำให้เดือด นำเส้นก๋วยจั๊บเฮาลงไปจ้า รอให้เพิ่นเดือดนิดนึง ใช้ไม้ตะเกียบคนๆ บ่ให้แป้งเพิ่นติดกันจ้า บ่ให้เส้นเพิ่นติดกัน หลังจากนั้นแป้งเพิ่นจะฟูขึ้นมาลอยน้ำ แปลว่าเส้นสุกแล้วจ้า เฮาก็ใส่ตะแกรงตักลงไป ใส่ถ้วยจ้าพี่น้อง ตักน้ำซุปลงไปแล้วก็คนบ่ให้เส้นเข้ากัน เฮ็ดกินกับน้ำซุปได้หลายแบบจ้า บ่ว่าจะเป็นซุปหมู ซุปไก่ ซุปเนื้อ แล้วแต่ความชอบเลยจ้า โรยขิงหั่น ผักชีต้นหอม พริกไทย กระเทียมเจียวลงไปหอมๆ จ้าพี่น้อง กินบ่หมดเฮาก็เก็บใส่กล่องปิดฝาแช่ตู้เย็นไว้ กินได้อีกหลายมื้อจ้าทุกคน